สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องภูมิใจนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ เอ่อกำลังเดินทางไปที่มมสนะคะ มื้อนี้พ้อกันอยู่ เอ่อ เดินโรงเรียนพี่น้อง <laughs> จำชื่อโรงเรียนบ่ได้ <coughs> เดินโรงเรียน เอ่อ มมส อันแถวแถว อั่น มมสนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ภูมิใจจำชื่อบ่ได้ ตอนนี้ก็สมาชิกก็กำลังครบแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางเลยไปที่มมสนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สอดแจ้งนะคะคืนนี้ เด็กน้อยกำลังขึ้นรถ คลิปนะคะ เอาทำไมเอ่อมีแฟนน่ะ <laughs>
แฟนมาด้วย
นั่งตักแฟนนั่งตัก
โอ้โห
เออเออ
มีแฟนด้วย ให้แฟนนั่งตัก
ใช่ค่ะ
อ่าให้แฟนนั่งตักพี่น้องเมืองเนี่ยพุ่นน่ะ
ยังเป็นหมา
<laughs> ผู้เพิ่นสวยกว่าหมู่ เอาไปใส่ละอันนั้นไปใส่ละน้องเอิญไปใส่
เอาอย่ามา นึกว่าเขาเป็นในบ้านแล้วเขาล็อกไว้
<coughs> เราก็จะเดินทางนะคะ ไปที่มมสอยู่โรงเรียนอะไรนะที่จำไม่ได้
บ้านดอนนา
โรงเรียนบ้านดอนนานะคะ พี่น้อง อันปีปีนั้นภูมิใจที่เคยไปเพชรลำเพลินไปเรียนปีนั้นอยู่ที่ดอนเขียบ
ดอนเขียด
อืมฉันจำบ่ผิดเด้อพี่น้อง มันจะเป็นเดินอยู่ติดถนนเลย เลยวงเวียน เอ่อ มมสไปนะคะ แต่อันนี้เป็นเดินโรงเรียนพะนะ เดินโรงเรียน สอดแจ้งเด้อพี่น้องมื้อแลง พี่น้องทางมมสผู้ใดเอ่ออยู่ใกล้นะคะ ก็ไปให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลินด้วยนะคะ บัตรหน้างานเท่าไหร่นะ
อืมน่าจะเป็นงานฟรี
งานฟรีเหรอ
ใช่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขายบัตรขายบัตร
ใช่ไหม เออพี่ก็ว่าขายบัตรเด้บัตรหน้างานเท่าไหร่ แต่ว่าบัตรเหมาสองวันนั้นร้อยสี่สิบเก้าบาทใช่ไหม
เนียนเนียนจ้ะ
ใช่
บัตรเหมาสองหมื่นได้พี่น้องร้อยสี่สิบเก้าบาทใครแม่นอัน
ไปซดตี
ไม่เป็นคลิป
แล้วดู
มีแฟนมีคือเขาเนี่ย
มีแฟนเลยเขามีแฟนเอาจับให้แน่แปด
แฟนนั่งตัก
เดี๋ยวจ้า
นาทีแปดนาทีก็ลงเลย
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนนะคะ
เราก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านเอียงเกาะ
บ้านดอนนา
บ้านดอนนานะคะ
พี่น้องหนูมีหยังสิไหวฟังมื้อนี้หนูขี่รถมาไปหาพี่ภูมิหนูถึกตำนะคะ เขามาส้นรถหนูค่ะ
แล้วเขาว่าอะไรบ้าง
มันเมาเหล้า
มันออกนี่ได้ไหม
ได้ได้
พี่ว่าทางมันบ่ดีไหม
แล้วคือหน้าอองฟอง พี่เอิญหน้าแบบซีดปากแบบซีดเลย
มันก็สิตกใจตัว
หนูปกติหนูบ่ตกใจเลยแต่ออกฟังอะตกใจ
ไม่คนคนขับอ่ะ คนขับน่ะน่าจะตกใจกว่านะเพราะว่ามันอยู่
ฮะ
ข้าง
หนูหนูตึงเลยบ่จอดหอดเบิ่งรถบ่ตกใจบ่หยังเลยฮู้แต่ว่าเสียใจแม่น
มอไซค์เตี๋ย
ๆบัตรหนางานเท่าไหร่น้องเอิญ ร้อยยี่บ่
น่าจะใช่ประมาณนี้
เออร้อยสี่
ไม่เกินไม่เกินนี้
ไม่เกินร้อยสี่สิบเนาะแต่ว่าอ่าบัตรออนไลน์นะร้อยสี่สิบเก้าบาท
ใช่ใช่แต่คือบัตรเหมานี่ร้อยสี่เก้า สองวัน
มื้อนี้เฮาเล่นอยู่มมสสารคามพี่น้องมื้ออื่นอยู่ที่ชัยภูมินะคะ
ใช่ ภูเขียว
ไกลกันบ่
ไม่ไกลไม่ไกล
กิโล
ร้อยขึ้นอยู่
ในรถบัส
อืม
รถบัสจะได้ยินรถบัสตก
มันไปอัน สารคามขอนแก่นขอนแก่นโคราชอันแล้วก็ชัยภูมิเหรอ
รถบัสเหรอ
<laughs> ขอนแก่นโคราชชัยภูมิมันไงเด้อ
เอ้าไปจังไดทางใด
มันก็ไปทางอ่ะ <coughs> ทางขอนแก่นนั่นแหละจ้ะว่า
บอนฮอดโคราช
ว่าคันฮอดโคราช
อืม
มันต้องอันนี้ก่อนเลยโคราชแล้วเนาะ
เร็วเร็วอืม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 
เลี้ยวซ้ายทางไปที่คลองนิดนึง
แกบอกว่าหลุมบักใหญ่เลยค่อยๆเด้อ
แอบคลองแอบคลองไปนะ
หลุมหลุมมันเป็นอันนี้บวกสร้าง
คือรถน้องต้นน้ำทีนี้
หึ รถตัวน้ำเป็นแบบนี้บ่
ต้นน้ำ
เออ
คืองามแท้
ยาอ่า ยาริส สีขาว
แพงไหม
ไม่แพง
ประมาณกี่แสน
ประมาณ หกแสน
เกือบซ้ำ
ห้าแสนหกแสน
รอบนี้ค่านี้หาแสนกว่ากับพวก ทั้งหมดอะ
ป้า เจ้าว่า
ก่อน
อีหลี
เบ็ดเสร็จนะ
เสียงเราที่น้ำ
ใช่ทั้งหมดอะ
ตอนของพี่น่ะอัน
หกแสนเลยที่ก็ว่าได้
เบ็ดเสร็จนั่น สามแสนห้า แต่ว่าซื้อสดน่ะสามแสนสอง
ของหนูเอามาคูณบวกลบคูณหารใบสลิปยังตกหกแสน
เอ๊ะ
หกแสนแปดสิบเท่าไหร่นี่แหละ
พาดอกบักคัก
จริงดอกหลายแห้ง
จะคือผมมาซื้อทางสารคามพี่
หนูบ่จัก
ดอกมันจังบ่แพง อ่า รุ่นเดียวกันเลยเดี๋ยวนี้กับของพี่
ความเจ็ดเถาผลร้ายจะสิเบิด
บ่มีปัญญาส่งต่อได้คืนเพิ่น
โอ้ยบ่แน่เด้อวันที่หนึ่งนี่เศรษฐีคนใหม่ของโกสุมสิฮู้บ่
ทำไมมีปัญญาส่งต่อนี่สิบืนต่ออยู่สูงงวดหกพันถึงตอน
หวยจังหวัด
งวดหกพันเกือบเจ็ดพัน
โอ้เท่าของหนูเลย
อืม
ของหนูหกพันกว่า
พี่ดาวสามหมื่นตอนนั้นอ่ะพี่ออกเองคนเดียวเลยนะ
อืม
บ่มีคนขับ
คือเลิศแท้
ให้แม่มาเซ็นนำมาซื้อ
เหมือนมันสิมีหลุมอีกอันใหญ่ๆเลย
ของพี่อัน
ว่ามันบวกสร้าง
สีแดงพร้อมเด้ตอนนั้น
พิมพ์บ่หอม
เสียดาย
ใส่บาตรเอ้ยใส่บาตรจะถามหา
จงให้นั่นเด้อ โอ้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 
แฟนทับบอกเพื่อน
ลบลบลุมค่ะพี่น้องคะ
หลุมเยอะพี่ยังว่าอยู่หลุมมันหลาย
ขออภัยในการเคี้ยวขนมนะคะเดี๋ยวหนูหลังเพลงให้ฟัง
อ่านบ้าน อย่าหยุมอย่าหยุม บอกกล้าเจออย่าเพลอใจไปก่อน
เออ
ว่าความเกิดหอดมันบอกกับภัยออกภัย บอกกล้าเจอ
รถครอบครัว
อ่า
คันลมห่างซะเด้อ
ไปก่อน
สาวยาโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล หายเดินเคียงอ้ายปีกลาย งานบุญบั้งไฟ วิมานส่วนแหน แยงเมืององค์นาคู่องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่น เด ใจ พังพัง มี เอฟ ซี จากหนูร้องเพลงนี้ด้วย แต่หนูบ้านถ่ายคลิปเลย
จะหมดเรื่อง ความเจอ
แสบว่าจ้า
บ่แซ่บปานใดจ้า
หิวเขาวหรือจังไหนค่ะ
บ่ค่ะ ใจเอ็ดอยู่
พี่น้องฝากอัน ติดตามน้องน้ำตาลนะคะ อันช่วงคอนเสิร์ตนะคะร้องเพลงอันเบิร์นใช่ค่ะ
เบรนเบรนเนาะ
น้องร้องคนเดียว
เลิศ
ทั้ง entertain ทั้งเต้นทั้งแบบอุ๊ย
เก่งมาก
แมนเก่งแห้งสุดยอดดีค่ะ สูงสูงกับบักสูงเลย นี่นี่มองเอ้ยไม่ใช่อีกมองหนึ่งดิ ที่มันเป็น หลุมใหญ่ๆ
อ่ะโอ้ยโอ้ย หลุมเยอะ
เศร้าแน่ไหลสุดเอิญถ่ายคลิปด้วยพี่ พี่น้องคะหนูสิบอกว่า
หลุมเยอะอะ
ทางแบบ บ้านนอกแบบบ้านนอกอีหลีบ้านนอกบ้านคักวันนี้
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นว่าทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบโชคบอก
แม่น
โอ้ยนี่ละนี่ละว่ามันบวกสร้าง เฮ้ยมันมันเป็นถนนอันแบบนี้ อุ้ยพี่ภูมิ พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิเออเฮ้ย เอ้ย
โอ้ย อ้ายข่อยบ่ลงรางเด้รถข่อยต่ำ
เจ้าก็บ่ต้องลงเจ้าอย่าลงไป
บ่ได้ลง
ขี่ไปเลย
เราก็ต้องค่อยๆ
โอ้ปวดหัว
ไปบ้านมันคือว่าคุณเติง
อู้ ไหนจะเรื่องรถไหนจะ
เครื่องใน
เรื่องน้ำมันไหนจะเครื่องในรถโอ้โอ้ย รถกูขูดเบิดถอย ชีวิต ต่อไปเสียวรถตู้สาธุ อีกสามปีข้างหน้า
ฟอร์จูรออยู่นะคะ
แปดนาทีจะเก้านาทีแหละ
มีวาสนาลาซานี
ปิดคลิปเลยถ้าแปดนาทีแล้วอ่ะ
มีฐานะนำดอก
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเฮาหอดหนางานนะคะเฮาสิอัปเดตสิถ่ายให้เบิ่งไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ทายให้เบิร์
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ